อะไร
ไปแก
เอาไม่หาเหรอ หาไหม
แกะให้หน่อย
เอาแล้วทำไมลุงวิทย์ไม่แกะให้อ่ะ
เพราะว่าพลอยไม่ชอบแกะตอนนี้อ่ะแต่พี่โป้
แกะให้หน่อย
ลุงวิทย์ไม่มีฟัน
ไปฉีกสักขาดเลยเดี๋ยวขาดเนาะ
อากินมาไหม ไปเลย
หมดแล้ว
ยายกินข้าวอยู่ไอ้พวกถ้ายายกินข้าวนี่
เอามาเอาเร็วมาเอา ดูด เปรี้ยวไหม
ไปกินที่ไหนไหน
ให้พลอยกินด้วยนะให้พลอยดูดด้วยนะ เฮ้ย พลอยกินน้ำป่ะเนี่ย หนูกินหวานๆแล้วกินน้ำเนี่ย แม่อะไรไปหาอ่านแต่คอมเมนต์เขา
แต่บ่อ่านจังซี่ล่ะมันรายงานแม่แม่บ่ได้เบิ่ง
เดินหรอมั้ง พอหรอมั้ง หมดแล้ว แหลกแหลกแหลก แหลก อย่าบีบนะอย่าบีบนะ พี่กินเนี่ยให้พี่พลอยดูดน้ำส้มด้วย
เจ้าของดูดหมดแล้ว
ยัดเข้าไปอีกยัดเข้าไป
เอาหลอดยัดเข้าไป เอาหลอดเอายัดเข้าไป
มดอยู่ มดอยู่นะมดอยู่ไหนลูก โอ้ย ไม่มีหรอกมดอ่ะ
ถ้าเทียบมาเล่นไปเลย
ทิ้งอยู่แต่ว่าเราอาบน้ำเลยจะทิ้งอ่ะ
อร่อยไหม อร่อยไหม
อาจารย์ ไว้ที่อยู่เป็นตัวไทย
อืมดูดเหมือนกันเหรอโอเค อืม โอเคเหมือนกันเลย
แบบบอ
อุ้ยได้เป็น
นี่หนูก็บีบจากข้างล่างขึ้นมาเนี่ยใส่ข้างบนนะ ยึบกัด เฮ้กัด เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมดเลยโอ้โห ดูหมดเลย เก่งเลย กินดีๆอย่าเล่น
มีแต่คนอยากจะกินกับเขา ทุกคนอยากจะกิน
ไม่ได้เลยเนี่ย
จะเปิดวันที่ไหนก่อน
27เปิดยัง
เปิดร้านคาเฟ่
วันที่ 1แต่ก็เริ่มเปิดแบบจริงจังก็สิวันที่ 6นั่นล่ะอันนี้ก็เปิดทดลองระบบ
ทันเหรอ ทันเหรอ
ทันล่ะเนาะ
ไม่มียังไม่เสร็จอะไรสักอย่างเลย
เสร็จแล้วก็ยังไม่จัดเฉยๆ
เหรอ เอ้า
อะไรเนี่ย อะไร
มันแง่ดากนี่นี่
กินตั้งแต่ปุ่นเลยเนี่ยอิ่มค่ะ
แอง
หัวตะคืออยากกินเขา
ข้อยก็กินแต่พุ่นแล้วข้อยบ่ได้กินอีก
จะกินข้าวปุ้นได้เดียวน่ะ
บ่ข้อยก็อิ่มแต่พุงเช้านี่อาจจะใช่แล้วเรากินกลับบ้านกินนั่น
เดี๋ยวไม่ไหว
อยู่โรงแรมอีกกลับมาแต่ธนาคาร
ไหนลูกบอลเอง
โอ้ยมาเปิดดักกันอยู่นี่
เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมลูก
เห็นผีให้เคี้ยวให้เคี้ยวให้เคี้ยวกับไปไหม
เขียวเขียวกับพลอยไหม
เดี๋ยวเอาความไหม
หนูอยากหนูอยากเปิดหนูอยากเปิด
นะหนูไม่เจ็บ หนูไม่เจ็บแต่เอาที่เปิดมือแต่ไป
โอ้โอ้โดนมือเลยแม่ง
เจ็บเอาที่หัวใจเลย
มดเหรอมดไก่เหรอ
หัวใจลงมาแขนที่ ใส่ลงมา
มดไต่ลงมาอาร์ต
ลงมาไหน
ลงมาลงพาเลย
ลงมาไม่เผ็ดเลยนะใครบอกว่าเผ็ด
ปิ้ว
อาบน้ำไหมล่ะ
แอนมักได้เนี่ยแอนมักน้ำยาแบบเนี้ย
ไม่ได้
มาหาลุงมาลุงเป่าให้มา
แล้วเป้าให้ยังหมดเข่า
ลุงเกาให้นะ
มันต้องอาบน้ำเลย
โอ้หายยัง
ไม่ แรงเข้า
มดแดงเข้าตูด เอาลุงเอาออกให้แล้วอึบ
ไม่จะเอาที่ไป หมดเลย
โอเค ยายอาบน้ำให้แป๊บนึงหาย
กะสิขั้นค่ายเนาะเด็กหน่อย
ไม่เอา
หายยังทีนี้
นี่
ไม่เอานะลูก
หนูจะกิน
ไม่เอานะคะ ไม่เอานะคะ หนูกินอันนี้นี่ หนูกินนาง อ่ะหนูกินยายแตนนี่อ่ะนี่ ยายแตนโอ้โอ้ยหล่นไหม
อำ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 
ยายแตนก่อน
อำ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  หายยัง หายยังคะมันบ่แมน อันนี้ค่าอหยังอันแข็งๆนี่แหม่แนวติดแพมเพิร์สนี่แหม่
อ๋อมันหักเข้าไป
เออมันหักลงไป <laughs> แต่พอหลานคอยว่ามันลงไปแล้ว
มันลงไปแล้ว
มันเปรี้ยวมากเลยนะเดี๋ยวมันมีเสียบป้าถุงนะ
แล้วอะไรเปรี้ยวอ่ะ
ทำไมดูด้วย
โอ้ย
ต้องบอกนี้
มันเปรี้ยวมาก
มันไม่เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย
มันไม่เปรี้ยวเดี๋ยวมันเปรี้ยว
บ้านเลยเนี่ยมาเปลี่ยนเนี่ย
แต่ดีแล้ว
ตีนะมัน
เห็นไหม เฮ้ยมันเปรี้ยวมากเลยนะตอนชอบแบบนี้นะ เล่นเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันขึ้นมา
ใครเล่นคะ
ตาอาเด่น
โอ้อาร์ตเล่นตีอาร์ตเลยนะคะ
ตาเหมือนเพชรดูอ่ะมันกลัวมากเลยนะ ดูมีเจเลย
เนี่ย นี่ก็อัดนี่แหละ
ให้ลุงวิทย์ตีใครคะ
เมื่อเปิดปากกระป๋องซื้อแตก ยากเลย
ก็เปิดไฟตรงนี้ เรียกไปเซเว่นหาซื้อขนม นอนรับไม่กิน
จอย ย่างไปยัง
เดี๋ยวมันเล่นหน่อยเล่นนะ
เออแล้วก็ถุงยาก็ได้
แต่ เหลืออยากเล่นน้ำอีกนะเดี๋ยวมันเพี้ยน
มันยาของหลัง
เว้ย อุ้ย
ถุงยาปลาพูนที่ใส่
อย่าเล่นอย่าเล่น
เอาไป
ลูกผู้ใดนี่
เอาไป
ลูกผู้ใด
เอาไป
ลูกผู้ใดนี่
เอาไป
เอาไปยังไงนี่ ลูกผู้ใด
เอาไป
แม่ชื่อ
เอาไป
แม่ชื่อ
เอาไป
มายาลาบอกว่า พอดีนี่ไม่ใช่ดาราค่ะเขาเป็นนักร้องเขาละ ไอ้ ธนากรนี่บอกว่าเสือก <laughs> มันเป็นยากน้ำเพลินมึงวะ
อยากนอนเดี๋ยวมันงอแงนะ
อาจจะอย่างนี้ค่ะนี่แหละเขาบอกว่า ฝึกยังไงได้อย่างนั้นคือถ้ายายนั่งกินข้าวปุ๊บจะมาเลยค่ะ มาเป็นฝูงเลยค่ะ นี่หนึ่งตัวแล้วนู่นอีกหนึ่งตัวอยู่นู่น เอามาให้ยายนะลูก ห่อยาเอามาให้ป้านะ
ไปช่วย เป็นไรไปช่วยไหม
มาค่ะ เอาลืมห่อยาก่อนลืมห่อยาก่อนลืมห่อยา
กินไอคิมไหมกินไอติมไหม
น้องพลอยจ๋าน้องเพชรจ๋า น้องเพชร อย่ายุ่ง
อะไรอ๋อลูกอม
น้องเพ ชร อย่ายุ่งได้ไหม
ไม่เล่นนะไม่เล่นลูกไม่เล่น
น้องเพชรอย่าทำยายโน โนไม่ทำค่ะ
อร่อยไหมคะ
เสียมันแบบเนี้ย ไป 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 ไป
ไปเลย
อะไร กี่โมง ไม่กินอะไรมา ปากก็เห็นนั่น
กินอันนั้นดีเอ็มนี่ยังไงดี
น้องเพชร น้องเพชร
แล้วมือกินอะไรเนาะ
เดี๋ยว แข็งเลย
เดี๋ยว
มันแข็งแรงมาก
แข็งแรงอ่ะ ผมเธอแข็งแรงไหม ผมเธอแข็งแรงไหม
อีเดี๋ยวนี้
ว้ายปลาเอ้ยปลา
มันกลับได้
ปลาหมูสับไหมปลามังกร
มันมาคน ปลามังกร
ปลามังกร
อะ
ครับ
ปลามังกร
เดี๋ยวเอาก่อนเดี๋ยว
แขนปลาแขน
อ้าว
จับให้
แล้วจับตูดได้ไหม จับเอวได้ไหม จับคอได้ไหม
ได้
จับจักแร้ได้ไหม
ได้
จับจมูกได้ไหม
ได้
จับแก้มได้ไหม
ได้
โอ้ยจับคอออกได้ไหม จับคางได้ไหม จับฟันได้ไหม แลบลิ้นสิ ดัดลิ้นได้ไหม จับแลบลิ้นแล้วก็ไปใส่จมูกได้ไหม
ได้
เดี๋ยวแค่จมูกแล้วก็มาใส่ลิ้นได้ไหม
จะไปโลตัส
ทำไม
ไปบิ๊กซี
ไม่ได้
ไปเซเว่น
ไม่ได้
ไปไหม
ไม่ได้
ไปไหม
ไม่ได้
ยายเก็บไป
ไปจะกินKFC
เอายาให้หน่อยสิ ยายให้ นี่ยายมี
อาดอาดอาด
กินไก่
เขาเปิดไหม
เอ๊ะ
เอาแล้ว
เอามานี่ เราไป
ที่ยาแก้แพ้อย่างนี้ได้ไหม
ยาแก้แพ้มันมีบ่พี่
แบบนี้
บ่มี
ช้า เอ๊ะ
จักว่าอยู่ไสเนาะก็มีแต่ไปลำบุญบ่ได้เก็บไว้
อะไรจ๊ะ
ไม่ทำอีอีอีโด
เอาอีอีอีเป่า ทำอะไรจ๊ะ
อีอี
อีอี อะไร
แบบ
ครับ